สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ฉันไม่อาจลืมได้ ฉันชื่อพลอย ตอนนี้อายุ 30 ปีสูง 165 ฉันมีสามีเป็นเจ้าของรีสอร์ทเก่าๆแห่งหนึ่ง เป็นรีสอร์ทสไตล์ญี่ปุ่นแช่น้ำร้อน ฉันกับสามีเราสองคนไม่มีลูกและเราอยู่กันได้ไม่นานสามีก็เสียไป สุขภาพของแกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ด้วยกับโรคประจำตัวหลายๆโรคที่แกมี ตอนที่สามีฉันเสีย รีสอร์ทที่สามีฉันบริหารจัดการอยู่ก็ปิดยาวไม่มีกำหนด รายได้ต่างๆก็ไม่เข้ามา มีแต่รายจ่าย ก่อนจะมีใครขึ้นมาบริหารรีสอร์ทต่อจากสามี ฉันก็ได้ไปกู้ยืมเงินกับเพื่อนสามีอยู่บ่อยครั้ง เพื่อนสามีเป็นนักธุรกิจเขาก็ใจดีให้ฉันยืมเงินมาใช้ เงินที่ฉันยืมจนสะสมเป็นเงินก้อนโตที่ฉันไม่สามารถจ่ายหมดภายใน1 ปีได้ อยู่มาหลายเดือน เพื่อนสามีก็มาทวงเงินที่ฉันยืมไป ฉันก็บอกเขาไปว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินเลยแต่รอก่อนได้ไหม เร็วๆนี้ฉันกำลังจะสานธุรกิจรีสอร์ทของสามีฉัน ถ้ามีเมื่อไหร่เดียวจะจ่าย เพื่อนสามีก็ให้โอกาสฉันเปิดรีสอร์ทก่อน ไม่กี่วันแม่สามีก็ให้ฉันขึ้นมาบริหารจัดการรีสอร์ทแทนสามี ฉันเลยเปิดรีสอร์ทนั้นอย่างเป็นทางการ ลูกน้องของสามีก็ยังอยู่ อาสาที่จะมาทำงานเพื่อช่วยฉัน ผ่านมา1 เดือนรีสอร์ทเงียบมากไม่มีลูกค้าเลย วันนั้นที่รีสอร์ทไม่มีใครทุกคนกลับบ้านหมดเพราะไม่มีลูกค้า เพื่อนสามีก็มาหาฉันแล้วบอกว่ามีเงินจ่ายหรือยัง ฉันต้องการเงินที่เธอยืมไปต่อยอดธุรกิจต่อ ฉันก็เอาไป ฉันขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม เพื่อนของสามีก็บอกไม่ได้แล้วนะ มันนานมากแล้ว ไหนๆก็มาแล้วขอไปแช่น้ำร้อนได้ไหม ฉันก็ยินดีที่จะให้เพื่อนสามีได้ไปแช่น้ำร้อน แต่เพื่อนสามีขอให้ฉันไปถูหลังให้ เขาบอกว่าถ้ามาถูให้เขายอมยกหนี้ให้ฉัน ฉันก็ยอมที่จะทำตามข้อเสนอของเขา การแช่น้ำร้อนสไตล์ญี่ปุ่นต้องใส่ชุดวันเกิด ฉันเข้าไป เพื่อนสามีก็ให้ฉันนั่งลงในน้ำร้อนแล้วพยายามอยู่ใกล้ๆฉัน และขอฉันว่า อยากกินกะหรี่ปั๊บ ฉันบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเลย เขาก็ไม่ยอมฟัง เพื่อนนี้ฉันเลยยอมให้เขากินกะหรี่ปั๊บ แค่ครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไหนๆสามีก็เสียไปนานแล้ว แต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดต่อสามีอยู่ดีทั้งๆที่เขาได้จากไปนานแล้ว ฉันบอกกับเพื่อนสามีว่าห้ามบอกใครนะ ว่ากินกะหรี่ปั๊บของฉัน เขาก็สัญญาว่าจะไม่บอกใคร ที่ไหนได้ หลังจากตอนนั้นก่อนจะกลับ เขาได้บอกเรื่องที่ฉันยอมใช้หนี้ให้กับแม่สามีของฉันฟังและลูกน้องคนหนึ่งที่รับฟังพร้อมกับแม่สามี แม่สามีก็รับไม่ได้ เลยหนีออกจากรีสอร์ทไป ลูกน้องที่รู้เรื่องของฉัน ก็มาคุยกับฉันแบบว่าคุณนายทำอะไรไว้ คุณนายเป็นคนใจง่ายแบบนี้หรอ ลูกน้องเข้ามาคุยตอนที่ฉันกำลังออกจากห้องแช่น้ำร้อนพอดี และฉันก็ใส่ชุดวันเกิดอยู่ด้วย เขาก็ขืนใจฉันป้อนมะเขือยาวให้ฉันกิน ฉันกินจนสำลัก เมื่อลูกน้องป้อนมะเขือยาวนั้นจนพอใจแล้วเขาก็ลาออกจากรีสอร์ทไป ตอนนี้รีสอร์ทที่ฉันจัดการอยู่ไม่มีทั้งลูกน้องและลูกค้า ฉันเลยคิดไปคิดมา ตัดสินใจที่จะขายรีสอร์ทแล้วหันมารับบริการขายกะหรี่ปั๊บของฉันแทน ฉันรู้ว่าไม่สามารถทนเรื่องราวที่โดนกระทำมา ที่ทำให้ฉันมีความรู้สึกเช่นนั้นเพิ่มตลอดเวลาแบบไม่มีที่ลง จบแล้วค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้ากดติดตาม FK Diary รอเลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องใหม่